พี่น้องค่ะ อันนี้ ส้มผักกระเทียมโทนใส่กะหล่ำเนาะค่ะเนาะมึงเนี่ยได้3ถุง เพราะว่า อีหยังกันล่ะจกให้อาพาไปแล้วถ้วยหนึ่งตอนน้างกิน แต่อันนี้แบบรอให้เปรี้ยวจน ดูสีนะคะ ดูสีจ้า อันนี้ก็คือ กระเทียมป่านะคะถังบักใหญ่พี่น้องค่ะเพราะว่าท่อนใช้กันจากถังนั้นมาใส่ถังนี้ สิยกให้คุณนายบ้านี่ ยกให้คุณนายเอาไปบริหารเอา เปรี้ยวแล้วค่ะเปรี้ยวแล้วเอาให้นางแกง อันนี้คือ ผักเสี้ยนเด้อค่ะเด้อผักเสี้ยนเบิงสีน้ำ อันนี้แม่ว่าอุ้ยเป็นแต่ส้มที่ลูกเตรียมน้ำมาไปทะล่างมือล่างของพร้อมค่ะ เป็นแต่ส้มที่ลูกคันบ่ส้มป่านนี้อาพากับคุณนายก็บ่กินเด้อแม่จ๋า สองคนนี่มักแบบนี้มักจนแบบ เข็ดแค้วอันนี้ก็คือว่าสิเฮ็ดไว้ให้คุณนายแล้วแกงค่ะเฮ็ดไว้คุณนายแล้วแกงเนาะค่ะเนาะเพอนางมักส้มก็ต้องให้มันส้มอีหลีอันนี้ได้1 เดือนแล้วจ้าเดือนกว่าพุ่นละพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิได้โทรบอกเรามาเอาจ้ะ หรือสิขี่มอไซค์ไปเซอร์ไพรส์เราอยู่หน้าบ้านรถดอกอยู่บ่บู เก็บต่อเลยจ้า ใส่ว่ากระตา เก็บต่อเลยจ้ะเก็บต่อเลยจ้ะ งามงามพี่น้องค่ะ หาหมองย่างดีๆกัน หอยนกเจ้าจะมาห้องไว้จังซี่นะ ไว้ไว้พะนะ ข่อยบ่ได้มาลักเด้
ไปแม่
เออ <laughs> ข่อยบ่ได้มาลักเด้ มันอยู่ข้างหุกอันสวนเข้าเจ้าเด้นี่ หญ้าซื้อๆเข้าเจ้าว่าแพงเด้
มันมาไปแม่
โอนว่าไปแม่ที่วันวันว้าว้าว้ายว้ายว้าย
ไปแม่มันมาฟ้องไปแม่
นึกว่ามันว่าว้ายว้ายมาลักผัก <laughs> โอ้ยเนาะ นึกว่ามันว่า ว้ายว้ายมาลักผัก ฝรั่งเพิ่นว่าหญ้าเด้อค่ะ แกงอ่อม เฮ็ดแกงอ่อมเฮ็ดส้มผัก ลวก กินกระป่นได้ทุกเมนูจ้ะแต่ผัดนี่สิอยากยากแน่เพราะเขามีรสขมเด้อค่ะเด้อ ผักเสี้ยนมีรสขม
ก็บ่ยากนี่ก็บ่ได้บ่ได้แย่เด้ยาย
ไม่พูดถึงว่าคนที่มันบ่มักกินขมหั่นนะมันก็สิออกรสขม
ลวกละยำเดี๋ยวสิจำไปลวกละยำอยู่จักจำหน่อยหนึ่ง ยำใส่อันนั้นน่ะ ยำใส่น้ำมันงาน่ะแซ่บดี
อีกละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแบบเกาหลีน่ะดุยสาวเกาหลีก็มา
ยำผักเสี้ยน เฮ็ดแบบเกาหลีเลยเออเออเออ
ยำใส่น้ำมันงาน่ะแล้วก็คลุกงาน้อยๆ แซ่บอยู่
เฮ็ดให้ชิมเลยนะ
อุ้ยเฮ็ดกินเองเนี่ย
<laughs> คักบ่พี่น้อง
ลวกซื่อๆแล้วก็เอาไปคลุกน้ำมันงาซื่อๆนี่แหละ
ขนาด
แล้วก็ใส่อันอิหยังก็อันเกลือน้อยๆนะ
ความคนขี้คร้านดินี่
อืม
ปีกายนี่นางว่านางเฮ็ดกินเองหมดอีหยังก็เลย ปีนี้บ่เฮ็ดแล้วว่าซั่นมีคนเฮ็ดให้กิน
เป็นจั่งใดเค้กเมื่อวานเหลือฮอดเจ้าของบ่
เหลืออยู่
บ่เหลือ
อันน้องป่ามันบ่มักมันว่ามันหวาน
<laughs>
เขาเลยว่ามันบ่หวานเดะล่ะนางหวานโพดเพิ่นว่า
โชคดีเจ้าแสดงว่านางมักแบบพวกสตรอเบอรี่เด็กน้อยจะมักออกเปรี้ยว
เออ เอาแต่บักหลาก็ยังบ่กินหลายเออเออเออโอ้ย
โชคดีของเจ้าแล้ว
เออโชคดีของแม่ลูกกินบ่หลาย
ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ย่านบ่ยังอยู่ ก็สิ
บ่เหลือฮอดแม่มีแต่พ่อกับแม่น้องปลากินเปียงหนึ่ง
เพราะว่าเด็กน้อยอะจะว่าสตรอเบอรี่มากกว่า
ไม่ว่าน้าพาว่าสตรอเบอรี่แพงเดี๋ยวแม่เห็นสตรอเบอรี่ก็แม่สิซื้อไปน้าพาเฮ็ดให้กิน
สตรอเบอรี่มันออกเปรี้ยว โอ้ยเห็นมันยังบ่แซ่บช่วงนี้ยาย
ว่า
ยังสตรอเบอรี่ยังเปรี้ยวปี๊ดอยู่ถ่าอีกจักเดือนสองเดือนช่วงสตรอเบอรี่ออกหลายๆน่ะ
มันจังหวานแม่นบ่
เออย่างไปไสก็หอบเอาโลดหั้นไปเก็บเอามาเป็นตาตาไปเฮ็ดหั้น ช่วงนี้สตรอเบอรี่แพงอยู่แล้วก็บ่แซ่บพร้อม
อันคนเฮ็ดเค้กแซ่บหลานก็ติดใจแต่ว่าเห็นหน้าน้าพาก็แค่แค่เออเออเออบักบักบักตำแย
มีคนถามซื้อนำแม่ค้ายิงยิง
อเมริกาก็ยิงยิงอันคนเฮ็ดเป็น
ค่ะ
เล่นตัวค่ะขี้คร้านว่าซั่นบ่สิว่า
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดให้หยังเนาะ เสียเวลา
ปวดหลังปวดเอวเด้อเฮ็ดงานในครัวนี่พี่น้องค่ะ
อุ้ยเค้กน่ะบ่คืออย่างอื่นเด้อล้างทุกอย่างอู้ยาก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 เค้กน่ะยาก
ไม่ใช่ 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 ไม่โอ้ยมันมีตำแยอันนั้นมันจะได้เป็นแนวอีหลีล่ะ
มันเก็บมันเลยมายากเก็บเมี้ยนน่ะเค้กน่ะ
แม่นล้างเครื่องไม้เครื่องมืออีกอุ้ยสารพัด สารพัดสารเพ
คนที่เขาเฮ็ดขายเขาเฮ็ดเค้กครีมสดเนยสดที่ว่าเนยเค็มเค็มๆน่ะแบบหนาไอ้ตัวเข้มน่ะ
โอ้โอ้ตกโพน เออเออ
บานครีมตัวนั้นน่ะเนยตัวนั้นน่ะมันบีบง่ายมันบ่ละลาย เฮ็ดจั่งใดก็ได้ มันต้องข่อยมันเป็นครีมสด ร้อนก็บีบบ่ได้ ละลายเบิด
ละลายไว้มันบ่
อือ ของใจยาก กบบ่ดีก็น่าเฮ็ดหน้ายอกก็แต่ข้อยยังสิดีแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอัน ขายก็บ่เป็นตาได้ราคาดอก เครื่องก็แพง แนวเฮ็ดกินเองนะ
ซื้อบ่ล่ะ
เออ
อันสิว่าราคานี่สิว่าโอ๊ยบ่เอาดอกจ้าสิบ่ได้นั่งกินกันสองคนสามคนเฮาติบ่ได้กิ้งไปบ่
<laughs> พ่อใหญ่สอนก็เอาสองเที่ยพุ้นเด้มื้อวานนี่
แต่ลาวมัก แสดงว่าลาวมักเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นลาวไปกินแต่อันอยู่อันบ้านยายแอม ลาวยังกินได้เนาะ แสดงว่าลาวมักอัน
เออ อุ้ย สิได้อ้อมลงไปทางพุ้นนางมันอันนี้
โอ้ย ปล่อยมันไว้ให้แมวนี่ โอ้ย ข้างหน้าก็ยังมีอยู่
โอ้ โอ้ เซ เซ
เพิ่นนั่น
ต้นโพน เอ้ย ต้นโพนลงมาว่ามันปิดกล้องที่แท้ว่าคันได้ปิด
ขายไหมคะ ไม่ค่ะ
ขายไหมคะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวพูดตอบ ขี้คร้านค่ะ อันนี้ทำเพราะความจำเป็นค่ะ ติ
อยากไปเฮ็ดได้ อยากดูมันก็ตาม อยากดูบ่ไหวเลย อยากดูนั่น ซื้อได้ยังไม่ล้าง
เมื่อยได้บัดนี้
อยากดูเลยว่า
เครื่องไม้เครื่องมือมัน โพดโพเด้ เฮ็ดอันแนวกินนี่ คนเฮ็ดแนวกินนี่ คนเฮ็ดแนวกินให้คนกินได้นี่ โอ้ โอ้ คนเฮ็ดแนวกินให้คนกินได้นี่มันดีเหรอเด้ ไอ้ที่ต้องล้างอุปกรณ์สารพัด แม่บ้าน แม่บ้านแม่นบ่ ส่วนทางนี้ไม่มีอะไร มันเป็นสวนเขาเจ้าปลูกหญ้าเด้อค่ะเด้อ เป็นสวนปลูกหญ้าจ้ะ ปลูกหญ้าปลูกข้าวไว้ให้ควาย เอ้ย ให้งัว โอ้ คักเนาะ ค่อยก็ได้ อะไร เออ แม่น แม่น หน่วยแดงๆ ส้มๆ หั่นน่ะ พี่กายนี่ไปเก็บบ้านหมู่พ่อใหญ่สอน บอกแล้วตอนไว้ให้อยู่ อันนี้ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ออกรสเปรี้ยวๆ มีแต่แนวกินพี่น้องค่ะ หน้าฮ้อนมา หน้าฮ้อนมาวุ่นวะวุ่นวาย ฮะ เออ อะไร
นี่ผักติ้วน้อยเลยนะ
เออผักติ้วผักติ้วซุมนี่เขาย่างข้ามไปว่างันเขาเบิ่ง ผักติ้ว ให้มันอันต้นใหญ่กว่านี้จัง
ข่อยละมักซ้ำนี่ มันจังว่านี่เอา
โบ้ยต้นนี้ไหม
แต่จังว่าตัวนี้ข้างในนี่นะ
วางก็เต็มกำมือ มันหอมเพราะว่าขั้นส้มอันผักเสี้ยนฝรั่งนี่ขั้นส้มแล้วบ่ได้น่ะ
บ่เป็นกลางคือผักเสี้ยนไทย
บ่มันอ่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหอม อันนั้นมันหักสดๆจังสิหอมหอม แล้วก็อีหยังก็ล่ะ บ่ได้ขิวคือผักเสี้ยนไทยเด้อ หักสดๆจังสิผักเสี้ยนไทยนี่โอ้ my god
ผักเสี้ยนไทยหักแก่แน่บ่ได้ยามไปคั่นมันโคตรเหนียว
เหม็นอีกต่างหาก
จอมส้มๆแล้วผัดใส่ไข่ต้มใส่กระดูกหมู
เอาว่าไปอีกแล้วนี่ก็เลยโอ้พี่น้องค่ะ
จริง
เอาไปไปไปสิเฮ็ดให้กิน เฮ็ดอีหยังคันมีคนมักกินมันละม่วนแท้เนาะพี่น้อง มันละม่วนมันภูมิใจเด้เขาเจ้ามักแนวที่เฮาเฮ็ดน่ะ
ๆ
<laughs> อาภาว่าข่อยคือบ่ภูมิใจข่อยขี้คร้านพะนะเว้าหยังขึ้นเอาแต่ความขี้คร้านมาอ้าง <laughs> ข่อยบ่ภูมิใจเด้พี่น้องว่าซั่นเพิ่นว่า
ขนมปังมะพร้าวอ่อนอาหารอร่อยที่สุดเลยก็เลยบอกว่าต้องมาลองกินกู
เอาเฮ็ดแซ่บเขาก็ย่องละเนาะ
บ่ขึ้นย่องข่อยบ่ขึ้น
นอกจากว่าข่อยมั่นแม่นบ่
ถ้าข่อยมั่นอาจจะได้กิน
ให้ตะใครใครแน่ให้ตะหลานซ้ายเพิ่นไปหลับตาพิบพิบ please แค่แค่ please มันเห็นหน้ากัน เอ้าไม่หยัง ไม่จับภาพ งาไม่แห้งอัน
บาดก็คอหยัง
อืม
ค่ะ
สนุกกินล่ะ ขั้นสมๆเราใส่ช่องฟิตไว้ เก็บไปถ้ากินเวลาไม่มี มาข่อยคือนางแก็บคักแถบบ้านนี่ดีนะบ่มีหมากตำแหน่ หอมนี่ นางติดแอดแปดว่ามัน แง่ถือหักขาหลัง เฮ้ย ยุ่มเดียวได้กำบักใหญ่ นี่
โอ้ยผักตำแยตอด
ผักตำแยตอดข่อยปะนะทางนั้นโอ้ยผักติ้วกำลังขึ้นหลาย
อ่ะจะบอกว่า
คุณน่ะ
อ่อนๆมากกินกับคนแซ่บๆเนาะเพราะมัน
กินเกินกับป่นกับลาบเนาะกับลาบป่าลาบอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวเอามาใส่กระตากันพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูผักติ้วนี่ผักติ้วฝรั่งนะคะ กำลังเป็นพุ่มน้อยค่ะ
เมื่อคืนเขาก็กินกับลาบป่าเจ้าแหละกับผักอย่างเดียวแค่นั้นแหละก็บ่กินข้าวเด้ก็อยู่ได้อยู่เด้อ
เขาก็ไม่ได้กินข้าวได้เมื่อคืนนี้
หิวอยู่คือแม่กับแอปเปิลเครื่องลูก
ว่าช็อกโกแลตคือพ่อใหญ่ตัว
ไข่เมื่อวานกินลาบปลาเจ้าเครื่องนึงไข่หน่วยนึงแล้วก็อันกุ้งสองซ้อน อะโวคาโดเครื่องนึงอุ๊ย เฮลตี้
เขาประกล้าเว่าให้หลานตัวฟังว่าน้าพาลืมอะโวคาโดลงให้ มันสิเกียด <laughs> แต่มันว่าเรื่องมากน้องป่าเป็นคนว่าเรื่องมาก แต่หางบ่เว้าให้ฟังเพราะว่านางอยากกินหั่น
กินแล้วเมื่อคืนนี่นึงแพ็ค
มาหอมแก้มแม่ แม่ล้างถ้วยซอยทักพ่อเยลเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆที่ซอยเพิ่นว่า หน้าที่นางดิ
สงสัยจะมาล้างตัวนี้
<laughs> พ่อใหญ่แล้วก็ล้างคันนั้นเห็นเมียเห็นลูกยากแล้วก็ล้างแต่บ่อยากให้เราเฮ็ดเพราะว่าเจ้าไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าเลยอย่ามาเฮ็ดอันนี้หน้าที่ลูกฉันบอกว่า
ตอนนี้ก็สินึกสมน้ำหน้าเจ้าของอยู่แล้วเขาถามว่าเอาเครื่องล้างจานให้บ่บ่บ่
<laughs>
ฉันอยู่กันสองคนเดียวมันหยังล้างเนี่ยลืมเขาว่าเจ้าของมาคือเถอะ
แล้วอันใหญ่ๆมันก็ใช้เครื่องบ่ได้เดะล่ะนาง
บางอย่างน้อยๆบางอย่างมันก็ใช้ได้ล่ะยายเอา
แม่นอยู่พวกอันแนวตีเค้กอันพวกอุปกรณ์น้อยๆแน่ๆก็สิ เข้าได้อยู่
แล้วข่อยเจ้าก็เห็นว่าข่อยมักเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ ทั้งขนมปงขนมปังนะ
อ้าว ซาไดเอ็มที่ว่ายายน่าสงสารจังเลยมือ มันล่างคันอยู่บ้านก็เฮ็ดแต่อยู่ในครัวพี่น้องค่ะ
อืม เออเหี่ยวเบิดข่อย
บ่ออกไปบ่ไปไสเด้เล่นแต่น้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เดี๋ยวข่อยก็เดี๋ยวเฮ็ดขนมปังเดี๋ยวเฮ็ดอันเค้กช็อกโกแลตเดี๋ยวเฮ็ดขนมปังเดี๋ยวเฮ็ดไส้
เฮ็ดอยู่หั่นล่ะอยู่ในครัวนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เล่นน้ำอยู่บ่เซา มือสิบ่อันแตกบ่เหี่ยวสิว่าไปใส่
สงสัยสิด้านไปย่านเอาดีด้านเบเกอรี่อยู่ได้เป็น เปิดไปหนาดูเถอะ
เอาดีเฮ็ดหยังเอาดีให้เฮ็ดให้คนกินฟรีแม่นบ่ว่ามันเฮ็ดขาย
ว่าขายได้ค่อยค่า
นี่เห็นบ่พี่น้องบ่ขายเด้ค่อยค้านพะนะ คักอยู่
อาจจะมีพิเศษบ้างใช่ไหมแต่ว่าขนมปังอาจจะขายก็ได้เด้ยายเพราะว่าเห็นอีนางนึงมันขายอยู่มันก็ขายดีเด้
เปิดร้านนะเปิดร้าน
ถ้าไผจะมู่กินเนี่ยก็ ดีก็รับออเดอร์มั่วเปิดร้านมันต้องไปเรียน เรียนน้ำก่อน
โอ้ยคราวเดียวเรียนก็เลย
ฝรั่งกินขนมก็
พี่น้องจ๋าเต็มตาแล้วจ้าตาบักใหญ่บังเนี่ย เต็มตาเลยจ้ะ ตาบักใหญ่ นี่ ไงพี่น้องค่ะสิถ่ายใส่ถุงจ้ะ
พูดถึงว่า
ถ่ายใส่ถุงนะคะแล้วจะเข้าไปเก็บใหม่จ้าเอาเฮียเฮียเฮีย
ขออนุญาตได้ไปเป็นลูกความสั่ง
ไปเบิ่ง บักหมาน้อยก่อนซื้อวางได้ก่อน
กินมัฟฟิน
อิมมอร์ฟินว่าสั่นขาวๆแลนตุดุยตุดุยตุดุยซะละ เอ้ยแต่สอนพี่น้องค่ะไปนี่ก็สิไปล่างเก็บหญ้าออก
ฝรั่งเนี่ยอย่างนี้ไม่กินอย่างของมันกินเลย
ฮะ
ฝรั่งแน่เลยนะอย่างนี้กินไม่ได้อย่างของมันมันปวด
เอียนนี่บัดติ มึงเฮ็ดหยังของมึงนี่กินยาล่ะค่ะกินยาพะยะค่ะฝรั่งค่ะ ไม่ต้องมองนะคะ ค่อยไม่ได้อายนะคะ ค่อยไม่ได้
เจอบอกแค่เหลืออีกเนี่ย
ฮะ
บุกมุ้ยให้เราบอกไว้
ค่อยไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะคะค่อยเก็บหญ้ากินค่ะ
ไม่เก็บไปไหนนะ นี่มันกินแมงทุกอย่างเนี่ยหลีเราของบ้านเรา
<laughs> ปั่นไปยายสอนว่าเจ้าจะบอกเด้อว่าเจ้าสิกินนี่ผักกุ้มผักก้ามนี่ว่าซะเออข่อยนี่แหละสิกินซั่นดอกว่าอาพานพากินเนาะซั่นดอก พี่น้องค่ะ เต็มถุงบักง่ายพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิเข้าไปเก็บไม้เด้อค่ะเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ